ในการนี้นะคะพวกเราราษฎรและเครือข่าย ขอเปิดตัวแคมเปญโหวตเพื่อเปลี่ยน ในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้อันใกล้นี้นะคะกำหนดออกมาแล้ว 14 พฤษภาคมนี้เราจะมีการเลือกตั้งกันแคมเปญนี้ยืนอยู่บนหลักการ 3 อย่างค่ะ ข้อ 1 คือการเลือกตั้งต้องฟรีและแฟร์ในทุกระดับ ในส่วนของกกต.ต้องมีมาตรฐานในการตรวจสอบการหาเสียงของทุกพรรคอย่างเท่าเทียมและไม่เลือกปฏิบัติกัน การแบ่งเขตเลือกตั้งที่ออกมาแล้ว กกต.ต้องมีคำตอบให้เราให้ได้ค่ะว่าการแบ่งเขตแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อใคร และทำไม มันถึงซอยย่อยขนาดนั้นแบ่งเขตเลือกตั้ง นะคะมันไม่ใช่แบ่งเขตเลือกตั้ง เราคิดว่า พวกเราในสังคมเข้าใจร่วมกัน ว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งแบบนี้มันไม่ปกติ มันเป็นการแบ่งเขตที่เอื้อประโยชน์ให้บางพรรคบางกลุ่ม นะคะและการนับคะแนน ในวันเลือกตั้งการนับคะแนนต้องโปร่งใส เราจะเรียกร้องให้กกต.นับแบบเรียลไทม์ ไม่มีการดองคะแนน ไม่มีการนับกล่องนู้นไม่นับกล่องนี้ ทุกๆเขตเลือกตั้ง ต้องนับพร้อมๆกันและออกผลโดยทันที ส่วนพรรคการเมือง ต้องมีความโปร่งใสในการหาเสียงค่ะในทุกๆพรรคและ เราขอร้องให้ไม่โจมตีทางการเมืองกัน สู้ด้วยนโยบายสู้ ด้วยความเป็นธรรมสู้กับความโปร่งใส นะคะ โจมตีกัน เป็น เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่มันจะไม่ได้ประโยชน์กับประชาชนสักเท่าไหร่นัก เอานโยบายมาสู้กันดีกว่าเอาเรื่องจริงมาสู้กันดีกว่าความคิดมาสู้กันดีกว่า ส่วนประชาชน เราจะขอร้องนะคะให้ประชาชนร่วมกันจับตาการเลือกตั้ง ในทุกเขตทุกหน่วยร่วมกันตรวจสอบการหาเสียงของทุกพรรค เช่น มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันเกิดขึ้นหรือไม่ เราอยากให้ประชาชนช่วยกันจับตาดูตรงนี้ส่วนในวันเลือกตั้ง เมื่อเลือกตั้งเสร็จแล้ว เราอยากขอให้ทุกคนร่วมกันอยู่ที่คูหาเลือกตั้งก่อน เพื่อจับตาการนับคะแนน ว่ามีความโปร่งใสจริงหรือไม่มีการทุจริตเกิดขึ้นบ้างหรือไม่ อย่าให้เป็นเหมือนตอนปี 62 นะคะ พวกเราไม่อยากเห็นภาพนั้นและคิดว่าทุกคนในประเทศก็ไม่อยากเห็นภาพนั้นเช่นเดียวกัน รวมไปถึงตัวละครทางโครงสร้างทั้งหลายเช่นทหารกองทัพหน่วยงานราชการ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น คนเหล่านี้ต้องไม่ใช้อิทธิพล หรืออำนาจของตัวเองเข้าไปแทรกแซงในการเลือกตั้งเด็ดขาด แทรกแซงในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงการใช้อำนาจและอิทธิพลของตัวเองที่มีไปโน้มน้าว ชักจูง ให้ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา หรือลูกบ้านของตัวเองไปเลือกพรรคใดพรรคหนึ่ง โดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะเลือก ในหลักการส่วนที่2ค่ะ การเลือกตั้งครั้งนี้เพื่อที่ชัยชนะจะมีชัยชนะร่วมกันของฝ่ายประชาธิปไตย เราขอให้พรรคฝ่ายประชาธิปไตยร่วมมือกันค่ะ และต้องชนะอย่างถล่มทลาย เพื่อที่จะรวมกันเป็นเสียงส่วนใหญ่ และขอให้พรรคที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน และประชาชนจะใช้การเลือกตั้งครั้งนี้ เพื่อการล้มเผด็จการให้ได้ หลักการที่3การเลือกตั้งนี้เพื่อการเปลี่ยนแปลงและปฏิรูปค่ะ ต้องมีการปฏิรูปทุกองคาพยพ เพื่อการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง นำปัญหาของกฎหมายมาตรา 112 เข้าสู่สภา แก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ปฏิรูปกองทัพ และแน่นอนการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ต้องเกิดขึ้น โดยวันที่ 28 มีนาคมนี้นะคะ เราจะมีการนำเสนอ และก็ลงรายละเอียดเกี่ยวกับแคมเปญของเรา ไทม์ไลน์กิจกรรมทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น และการขอความร่วมมือกับจากประชาชน และพี่น้องให้ช่วยเหลือบางอย่างเพื่อทำให้แคมเปญนี้เกิดขึ้นจริงและได้ผลจริง 28 มีนาคมนี้นอกจากเรื่องกิจกรรม เราจะมีการเสนอข้อเรียกร้องต่อการจัดตั้งรัฐบาล และเสนอนโยบายขั้นต่ำ นโยบายขั้นต่ำของพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยค่ะ